ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดูปุ๊บก็เลื่อนหนีปั๊บแบบนั้นท่านไม่เข้าใจหรอกนะครับว่า ระหว่างเหรียญที่สิบติดอันดับ ที่หายาก กับเหรียญที่ปกติธรรมดาคือไม่ได้ติดอันดับที่หายากคือผลิตเยอะมากๆนั่นนะครับ ถึงจะติดอันดับที่หายากแต่ก็ผลิต อยู่ที่ สองร้อย สามร้อย เหรียญมันก็ไม่ธรรมดานะครับว่ามันเยอะขนาดไหนท่านคิดดูเองนะครับ สองร้อย สามร้อย ล้านเหรียญนะครับไม่ใช่สองร้อย สามร้อยธรรมดานะครับ ดูเหรียญแรกก่อนครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือ ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่าน เหรียญนี้ครับผ่านการใช้มายับเยินครับบูบูบี้บี้เห็นชัดเจนเลยครับเพราะเป็นเหรียญที่ ถึงจะเหรียญเล็กแต่ถ้ามันหล่นบ่อยๆมันก็ไม่เหลืออะไรหรอกครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ ใช้งานมานานมากเลยนับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย นี่ครับสามสิบสี่สามสิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย จะสี่สิบอยู่แล้วมั้งเอ้ยสี่สิบกว่าปีแล้วครับเนี่ยพูดผิดครับโทษทีครับ นี่ครับดูกรอบเฟืองครับ ดูที่ยับเยินเลยครับนี่เหรียญนี้คงไม่น่าเก็บแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ติด ถึงจะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับก็ไม่น่าเก็บแล้วครับสำหรับเหรียญนี้ครับเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย ดูสิครับโอ้โห ไม่น่าเก็บแล้วครับไว้ใช้ได้เลยครับเนี่ย ที่ผมเอามาให้ดูคือเปรียบเทียบให้ดูครับ ประเทศไทยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน ส่วนด้านล่างคือหนึ่ง แล้วก็หนึ่งบาทครับ เป็นช่อฟ้ายาวครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีครับเพราะเหรียญเละเทะขนาดนี้มันคงเก็บไม่ได้ไม่ได้แล้วนะครับท่าน มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ย เหรียญที่สองเหรียญหนึ่งบาทครับดูซิว่าเหรียญนี้น่าเก็บสะสมไหม โอเคครับเหรียญนี้สวยงามมากครับเนี่ย นี่ครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่านดูบรมรูปครับว่าสวยงามขนาดไหนนี่ครับ ยังไม่ทำการล้างนะครับถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามใสปิ้งกว่านี้แน่นอน มาดูขอบเฟืองครับเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้ให้เห็น เลยครับโอเคครับเหรียญนี้สวยงามมาก นี่ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน ติดอยู่อันดับที่สิบพอดีพอดีครับท่านอันดับที่สิบ และอีกอย่างที่สำคัญคือช่อฟ้ายาวด้วยครับเหรียญแบบนี้น่าเก็บสะสมหรือไม่แต่สำหรับผมแล้วน่าเก็บสะสมครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้หายากมากๆนะครับ น้ำหนักแค่สามกรัมเองนะครับสำหรับเหรียญสองเหรียญหนึ่งบาทนี้ครับ อันดับที่ สิบครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ครับ อันดับที่สิบนี้ผลิตที่สามร้อยห้าสิบล้านหกแสนหกหมื่น หกร้อยเหรียญนะครับท่าน หกแสน สามร้อยห้าสิบล้าน หกแสนหกหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่านมันน้อยสักที่ไหนล่ะครับ แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้ ผมไม่แน่ใจครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่ รู้ว่าร้อยสามสี่ร้อยล้านแน่นอนแต่ว่าไม่แน่ใจครับข้อมูลไม่มีนะครับ